ใครที่ชอบกลิ่นยาดมห้ามพลาดเทียนกลิ่นยาดมตัวนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเบอร์ดี้ Chalidy68 อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะดี้ก็จะมารีวิวนะคะ เทียนหอมกลิ่นยาดมนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นเทียนหอมกลิ่นยาดมนะคะของร้าน Fickle.lifestyle นั่นเองนะคะ ก็คือร้านนี้เลยนะคะ ตัวนี้นี่นะคะดี้เนี่ยนะคะสั่งของเขามาเนี่ยตั้งแต่รุ่นก่อนที่เป็นฉลากอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนั้นนี่นะคะก็คือเห็นแชร์มาใน Facebook คือแบบมีแต่คนแชร์ใน Facebook ว่าเฮ้ยเทียนกลิ่นนี้คือเทียนกลิ่นยาดม ซึ่งแบบเฮ้ยนี่คือสิ่งที่ฉันตามหามาตลอดแบบเฮ้ยมันคือเทียนกลิ่นยาดมที่เป็นกลิ่นยาดมจริงๆเราก็เลยสั่งมาตั้งแต่ฉลากก่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาออกฉลากใหม่เป็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือคำว่ายาดมแบบนี้นะคะ ก็เลยเอามารีวิวให้ชมกันนะคะไซส์นี้นะคะที่สั่งมานะคะ ก็คือไซส์กลางของเขานะคะ ก็คือขนาด 130 กรัมนะคะ 130 กรัมราคา 490 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เนี่ยก็จุดได้ประมาณ 30-40 ชั่วโมงนะคะ แต่จากประสบการณ์ที่ได้ใช้เทียนมาเนี่ยนะคะไซส์ประมาณนี้นะคะ ก็จุดได้แบบเป็นเดือนเดือนกว่าๆเลยค่ะ เผลอๆก็คือ 2 เดือนเลย ถ้าเกิดเราจุดแบบไม่ได้จุดทุกวัน จุดประมาณแบบวันละชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะไรเนี่ยค่ะ ก็อยู่ยาวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุ้มมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะของเขาเนี่ยนะคะเป็น Soy Candle นะคะ ก็คือเป็นเทียนไขถั่วเหลืองนะคะ เพราะเวลาที่เราใช้เนี่ยนะคะ ถ้าแบบมันเป็นน้ำๆเนี่ยเราสามารถมานวดมืออะไรได้ด้วยนะคะ แล้วกลิ่นของเขาเนี่ยนะคะมันหอมมากทุกคน คือของเขาเนี่ยนะคะจะใช้กลิ่นเป็นเปปเปอร์มินต์นะคะ การบูนแล้วก็ยูคาลิปตัสนะคะ ซึ่งก็เป็นกลิ่นที่เราพบได้ทั่วไปตามยาดมที่เป็นหลอดๆนะคะ มันก็เลยให้ความกลิ่นที่มีความคล้ายยาดมมากจริงๆนะคะ แล้วเขาใช้ essential oil ด้วยนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นที่มีความละมุนธรรมชาตินะคะ ไม่ได้เป็นกลิ่นสังเคราะห์นะคะ ตัวกลิ่นนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆดมจากตัวคอนเทนเนอร์เขาเลยนะคะ มันจะมีความหวานๆของมิ้นท์นิดนึงนะคะ ทุกคนก็จะแบบเอ๊ะ แบบแรกที่ดมก็รู้สึกว่าแบบเออมันหวานจังทำไมมันดูไม่แบบไม่ค่อยที่จะเป็นยาดมเลยนะคะ แต่ให้ลองจุดก่อนนะคะ ไส้เทียนของเขาเนี่ยเป็นไส้แบบไม้ด้วยนะคะ แต่สำหรับส่วนตัวดี้เนี่ยนะคะ จะไม่ค่อยจุดเทียนแบบใช้ไฟจุดเท่าไหร่นะคะ ที่จะใช้ Candle warmer นะคะ เพราะว่ามันจะกระจายตัวกลิ่นได้แบบรุนแรงแล้วก็ชัดเจนขึ้นนะคะ พอที่ใช้ Candle warmer นะคะ จะบอกว่าตัวกลิ่นนี้นะคะ ที่กระจายออกมาเนี่ยมันจะมีความหวานลดน้อยลงเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นของความแบบสดชื่นเหมือนเราดมยาดมนะคะ แต่ขอให้รู้ไว้ก่อนว่ามันคือเทียนนะคะ ทุกคนมันไม่ใช่ยาดมนะคะ เพราะฉะนั้นปกติเราดมยาดมอะเราแบบเจาะที่จมูกแล้วกลิ่นมันจะแบบ เข้าไปจนถึงปอดใช่ไหมคะแต่เนี้ยมันจะเป็นความแบบกลิ่นยาดมลอยแล้วล่องอยู่ในอากาศแล้วแบบ สดชื่นมากทุกคนจากที่ประชุมแบบเหนื่อยๆปวดหัวปวดหัวก็เลยแบบรู้สึกตื่นรู้สึกสดชื่นรู้สึกแบบมีพลังขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ คนติดยาดมจะเข้าใจในการแบบได้กลิ่นยาดมแล้วมันรู้สึกดีนะคะ เจ้าตัว เทียนนะคะของร้าน Fickle.lifestyle เนี่ยนะคะเขาจะมีกัน 3 ขนาดนะคะ ก็คือขนาด 90 กรัมนะคะ 90 กรัมเนี่ยนะคะ ราคา 390 บาทนะคะ 130 กรัม ราคา 490 บาท แล้วก็ 180 กรัมนะคะ 690 บาทเนาะเขาก็จะไล่ชั่วโมงกันไปนะคะ ก็ไซส์เล็กก็จุดได้ ช่วงระยะเวลาประมาณ 20-25 ชั่วโมงนะคะดีก็คิดว่าอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ไซส์กลางเนี่ยประมาณ 2 เดือน แล้วก็ไซส์ใหญ่เนี่ยได้ถึงประมาณแบบ 3 เดือนแบบ 3 เดือนเกินไปเลยนะคะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของร้านนี้ที่ดีชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือเจ้าตัว cup sleeve เขาเรียกว่า cup sleeve เหรอ เหมือนแบบที่จับแก้วอะทุกคน คือตรงนี้เนี่ยนะคะ ตรงที่รอบๆเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นกลิ่นยาดมเนี่ยเขาก็จะเขียนว่ายาดม แต่ว่าเราเนี่ยสามารถ custom ได้โดยที่ไม่ต้องเพิ่มตังค์ด้วยนะคะ เพื่อนๆอยากจะทำเป็นของขวัญ จะสกรีนเป็นหน้าดารา Happy Birthday เพื่อนหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถสั่งได้หมดเลย อันนี้คือความเก๋นะคะ อย่างยาดมเนี่ยนะคะ ของดีเนี่ยมันเป็นสีฟ้าใช่ไหม เราจะสั่งเป็นสีชมพู สีเขียว สีเหลืองก็ได้ด้วยนะคะ เขาจะมี pattern ของเขาอยู่นะ อันนี้ก็คือทุกคนไปสั่งได้เลยนะคะ ก็ส่วนมากที่สั่งนะคะ ก็จะเป็น ไลน์นะคะของทางร้านนะคะ หรือว่า DMIG ไปสอบถามได้นะคะ ก็ทาง DMIG อาจจะมีการตอบช้าบ้างนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะคะ ถ้าเกิดอยากได้เร็วแบบกดสั่งได้เลย ก็เข้าไปที่ LINE Shop ของทางร้านได้เลยนะ จะบอกเลยว่าคลิปนี้ no spon นะจ๊ะดิฉันจ่ายตังค์ซื้อน้องมาอีกนะ มันแบบดีมากหอมมากนะคะ นี่คือกระปุกที่2นะคะ เป็นฉลากใหม่ที่มีฉลากเก่าด้วย ก็คือใช้ไปอันเก่ายังไม่หมดเลยนะ แต่บอมแบบเห็นมีฉลากใหม่มันก็น่ารัก ฉันก็เลยได้มาอีกหนึ่งกระปุกนะคะ ทุกคน มันดีมากนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ทางร้านเนี่ยเขาก็ยังมีกลิ่นอื่นด้วยนะทุกคน ไม่ได้มีเฉพาะกลิ่นยาดมอย่างเดียวนะ แต่ที่ยังไม่เคยลองซื้อมานะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเอานะคะ ว่าเขามีกลิ่นอื่นกลิ่นยังไงอย่างไรบ้างนะคะ เผื่อใครที่ชอบโทนอื่นที่ไม่ใช่กลิ่นยาดม แต่อยากได้แบบลักษณะแพคเกจจิ้งแบบนี้ราคาประมาณนี้ก็จะได้สั่งมาลองกันนะคะ เขาก็จะมีกลิ่นนะคะที่ชื่อว่า Vanilla ice นะคะ ก็จะเป็นกลิ่นวานิลาแต่แบบเย็นๆหวานๆหวานๆเย็นๆแต่ว่าไม่เลี่ยนนะคะ ใครที่ชอบแบบกลิ่นวานิลาแต่แบบอยากได้ความสดชื่นด้วยก็ลองตัวนี้ได้นะคะ อีกอันชื่อว่า Citrus Kicks นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีความเป็นผลไม้เปรี้ยวๆนะคะ ผสมกับตัว cedarwood แล้วก็ลาเวนเดอร์นะคะ ก็ cedarwood ก็จะเป็นไม้ที่มีความอบอวลกับลาเวนเดอร์ก็คือความผ่อนคลายนะคะ ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะดีว่าตัวนี้ก็น่าลองนะคะ อีกกลิ่นหนึ่งนะคะก็คือกลิ่นที่ชื่อว่า Candy Crush นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นแบบหวานๆขนมขนมลูกอมลูกอมนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนย้อนไปวัยเด็กนั่นเองนะคะ ก็สำหรับเทียนร้านนี้เนี่ยนะคะอ๋อดีลืมบอกไปว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีข้อดี คือ packaging ของเขาเนี่ยมันมีความกิ๊บเก๋คือไม่ได้แบบสวยอย่างเดียว คือมันใช้งานสะดวกด้วยนะคะ ก็คือไอตัวตรงเหมือน cup sleeve ตรงนี้เนี่ยนะคะ มันก็คือเวลาที่เราจุดอะเวลาที่เราใช้งานอะตัวคอนเทนเนอร์มันจะมีความร้อน แล้วเราจะไม่สามารถจับได้สะดวก เพราะฉะนั้นไอตัวที่เป็นเนี่ยค่ะ ไอตัวที่เหมือน cup sleeve เนี่ย มันมีเป็นหนังแท้ แล้วมันก็ทำให้เราสามารถจับคอนเทนเนอร์ออกมาจาก Candle warmer หรือว่า ดับได้ เพราะว่ามันจะไม่ร้อนมือนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือมีประโยชน์ แล้วก็ตัวฝาของเขาเนี่ยนะคะ มันเป็นฝาที่แบบมีความปิดมิดชิดนะคะ ก็คือพอเราใช้เสร็จแล้วเราปิดเนี่ยนะคะ มันจะช่วยทำให้ essential oil เนี่ยไม่ระเหยต่อไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นการแบบกักเก็บกลิ่นอยู่ในเนี่ยได้ยาวนานยิ่งขึ้น มันก็เลยจะทำให้เราใช้น้องได้อย่างนานยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับรีวิวนี้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจหรือว่ายังไงนะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าแบบอยากคุยอะไรเพิ่มเติมเมาท์มอยก็สามารถคอมเมนต์นะคะ มาคุยกับดีได้นะคะอันไหนที่ดีตอบได้ก็จะตอบให้เลยนะ หรือว่าถ้าอยากได้เชิงลึกนะคะ ก็ DM ไปสอบถามทางร้านได้เลยนะคะ ตามช่องทางดังต่อไปนี้นะคะ ก็ไปพูดคุยได้นะคะ ทางร้านน่ารักใจดีนะคะแล้วก็นะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้หรืออยากดูดีรีวิวเทียนแบบไหนอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หอมมากทุกคนขนาดดมตรงนี้ก็ยังสดชื่นเลย